พี่น้องครับ วันนี้เรามาเยียะแก๋งคั่วกระดูกหมูปักษ์ใต้นะครับเนาะ เครื่องปรุงก็มีหมดนะครับ มีหอมขาวหอมแดงครับ ข่า จะไคร้ แล้วก็ขมิ้นนะครับ ขมิ้นสดนะครับเนอะ ขมิ้นสด แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับ พริกไทยดำครับผม พริกไทยดำ เอามาซอย ซอยๆ แล้วมัน หอมแดง หอมขาว ข่า จะไคร้นะครับ แล้วก็เอามาตำ ตำให้เข้ากันครับ ตำให้เข้ากันให้ละเอียดเสร็จปุ๊บ ถ้ามันละเอียดแล้วก็เอากะปิใส่นะครับ เอากะปิใส่ แล้วก็เอาไปต้มหมูครับ ต้มหมูให้ซี่โครงหมูใส่กับกะปินะครับ ถ้าหมูเดือดปุ๊บ เอากะปิก็ใส่สักจ๊อนหนึ่งครับ แล้วเคี่ยวหมูไว้จนให้หมูกระดูกร่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวกรรมวิธีต่อไป เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีต่อไปนะครับ ขั้นตอนเพียงนี้ก่อนนะครับ ครับผม ส่วนหมู ซี่โครงหมูนะครับ เอามาต้มครับ ต้มก่อนนะครับ เอาซี่โครงหมูมาต้ม ใส่กะปิลงไปสักจ๊อนนะครับ เวลาถ้าหมูเดือดปุ๊บ ต้มไว้ประมาณสัก จะให้ดีก็ประมาณ 40-50 นาทีครับ ให้หมูร่อนนะครับ ให้กระดูกหมู ให้หมูเปื่อยนะครับผม ต้มแล้วให้มันเปื่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมันเปื่อยแล้วเราปล่อยเอามาน้ำพริกมาลงทีหลังนะครับ ครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ ครับ มาดูนะครับ หลังจากเราต้มหมูเสร็จนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีข่าอ่อนซอยนะครับ ใบมะกรูดนะครับเนาะ ใบมะกรูดครับ แล้วก็หมูครับ หมูที่เราต้มให้เปื่อยแล้วเราพักก่อนครับ พักก่อนครับ แล้วน้ำพริก น้ำพริกที่เราตำไว้นะครับ จากนั้นเราก็เอามานี่เลยครับ ใส่น้ำพริกนะครับ น้ำพริกที่เราตำไว้ครับผม น้ำพริกแซ่บๆ เด้อนะครับ ที่เราตำไว้นะครับ น้ำพริก พริก เกลือ กะปิ หอมบั่ว หอมเตียม ข่า ตะไคร้ ขมิ้น แล้วก็ไอ้พริกไทยดำนะครับผม ครับ น้ำพริกที่เราตำแล้วเอามาลงครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เอาพริกมาลงเคี่ยวนะครับผม เคี่ยวน้ำพริกไปเลยครับผม เคี่ยวน้ำพริกครับ นี่ เราบ่ต้องผัดต้องหยังนะครับ อันจะมันครับ เอาลงนี่เลยนะครับ เคี่ยวน้ำพริกให้ละลายกันนะครับ หอมตึงครับพ่อแม่พี่น้อง หอมครับ หอมฉุยครับ เครื่องถึงครับผม เน้นนะครับ อาหารใต้นี่ต้องเครื่องปรุงให้ถึงครับ ต้องจัดจ้านครับ ถ้าไม่จัดจ้านมันก็จะ รสชาติมันก็จะบ่ลำนะครับ ครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยครับ เคี่ยวก่อนนะครับ ให้มันเดือดสักกำนะครับ โอเคครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับ หลังจากเราเอาพริกลงแล้วน้ำเดือดสักครู่ครับ หื้อเครื่องแกงมันชูนะครับ เราก็เอาหมูตี้เราพักไว้นะครับ นี่ครับ กระดูกหมูตี้เราพักไว้ลงเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ลงครับ ค่อยลงครับ เดี๋ยวกระเด็นใส่ตา หมูลงนะครับเนาะ หมูลงแล้วก็เคี่ยวต่อไปครับ เคี่ยวแหม ครับผม จากนั้นปุ๊บ เราเอาข่าอ่อนนะครับ มักก็ใส่นัก บ่มักก็ใส่น้อยนะครับ แล้วแต่คนมักนะครับ ข่าอ่อนเนี่ยนะครับ เฮามักเฮาก็เลยใส่นักนะครับผม เน้นเป็นข่าอ่อนนะครับ ข่าอ่อนใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเคี่ยวด้วยหมูเลยนะครับ มักก็ใส่นัก บ่มักก็ใส่น้อยนะครับ ข่าอ่อนนะครับเน้อ นี่ครับ ใส่เข้าไป ใส่แล้วเคี่ยวครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ พักไว้ก่อนครับ พี่น้องครับ หลังจากเราเคี่ยวเอาหมูลงกับเอาข่าลง เคี่ยวไว้ประมาณสัก 5 นาที 6 นาทีนะครับ น้ำก็คลุกคลิกนะครับผม ปรุงรสตามใจนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนะครับพ่อแม่พี่น้อง โรยด้วยใบมะกรูดครับ โอเคครับ ใบมะกรูดโรยลงไปนะครับ หอมๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง หอม หอม หอมฉุยครับ ครับ น่ากินไหมครับ สุดยอดครับ น่ากินปะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นี่ น่ากินขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับ วันนี้ก็ขอเสนอเมนูปักษ์ใต้นะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวนะครับ กินปักษ์ใต้นะครับเนาะ ลำๆ ราดข้าวหุงเหมาะๆ ครับ กับผัก กับบ่าแตง กับบ่าถั่ว กับใบบ่ากอกเนี่ยนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมีเมนูเด็ดๆ ครั้งต่อไปในเดี๋ยวจะมานำเสนอใหม่นะครับพ่อแม่น้อง วันนี้ขอเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าไปลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์อีกด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ